แฟนคลับนะคะถึงกับเป็นงงค่ะ อยู่ๆนะคะ คลิปของน้องลิซ่า blackpink ค่ะ ก็ถูกลบออกไปนะคะ แบบเป็นปริศนาค่ะ เรียกว่าก็ถกกันให้แซ่ดนะ เพราะว่าคลิปนี้นะคะ มียอดวิวเนี่ยเป็น สิบ ล้านวิวกันเลยทีเดียวนะคะ ก็เป็นประเด็นค่ะที่แฟนๆค่ะถกเถียงกันอยู่นะคะ หลังจากที่อยู่ๆค่ะ คลิปแฟนแคมนะคะ คลิปนี้ของลิซ่าค่ะ ซึ่งก็มียอดวิวสูงนะกว่า สิบ ล้านวิวค่ะ ถูกลบทิ้งออกไปแบบไร้ร่องรอยโดยไม่ทราบสาเหตุค่ะ โดยคลิปดังกล่าวนะคะ เป็นคลิปที่มาจากช่อง YouTube ช่องดังช่องหนึ่งค่ะ เขามีการตั้งกล้องนะคะ ถ่ายลิซ่าแบบเดี่ยวๆค่ะ จากการแสดง Dance Battle นะคะ จากงานรับรางวัลเวทีหนึ่งค่ะ ซึ่งแฟนแคมลิซ่านะคะ จากเจ้าอื่นๆที่ถ่ายจากงานเดียวกันเนี่ย ยอดวิวน้อยกว่านะคะ แต่ก็ยังอยู่เป็นปกติค่ะ ไม่ได้ถูกลบออกไปแต่อย่างใดนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะทำเอาชาวเน็ตค่ะ ออกโรงวิเคราะห์กันยกใหญ่นะคะ ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่นะคะ โดยบ้างค่ะก็บอกว่า อืม เนี่ยมันเป็นการจงใจนะคะ สกัดดาวรุ่งลิซ่าหรือเปล่านะคะ เหตุที่ยอดวิวดังกล่าวเนี่ยสูงลิ่วกว่าของคนอื่นๆในงานเดียวกันค่ะ หรือบางคนค่ะก็บอกว่าน่าจะเป็นเพราะเนื้อหาบางอย่างในคลิปดังกล่าวเนี่ยมันไปติดลิขสิทธิ์ซะมากกว่านะ ซึ่งสุดท้ายค่ะก็ไม่ทราบสาเหตุค่ะ ถึงบทสรุปนะคะว่าต้นสายปลายเหตุนั้นเกิดจากอะไรนะคะทำไมถึงได้ลบออกไปค่ะ เพราะว่าก็เสียดายยอดวิวนะ ยอดวิวเยอะจริงๆค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ตอนนี้ลบไปแล้วค่ะ ดูไม่ได้แล้วนะคะ ก็แหมก็น่าเสียดายจริงๆเลยนะ เพราะว่าเป็นคลิปนะคะที่เข้าไปดูอยู่บ่อยๆนะคะ แล้วก็ยอดวิวสูงซะด้วยค่ะ ก็มันก็ขึ้นอยู่กับ YouTube นะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาก็มี เอ ไอ นะคะในการตรวจจับค่ะ แรกๆเนี่ยอาจจะไม่โดนนะคะ แต่ว่าหลังๆอาจจะโดนก็เป็นได้นะ ต่อให้ไม่กดสร้างรายได้ก็ตามนะคะ มันมีเงื่อนไขเรื่องลิขสิทธิ์ค่อนข้างเยอะนะคะ เอาเป็นว่าก็คลิปนี้ค่ะ อดดูแล้วนะคะ ตอนนี้โดนบล็อกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดนลบออกไปเลยอะค่ะ ก็ต้องบอกว่าน่าเสียดายมากๆเลยนะคะ แต่ว่าสาเหตุจริงๆเป็นยังไงเนี่ยก็คงจะไม่ทราบค่ะ เจ้าของช่องเท่านั้นนะคะ ถึงจะรู้นะ เพราะว่า YouTube เขาจะส่งจดหมายไปหานะคะ อ่ะ ก็มาอัปเดตข่าวสารกันค่ะ ก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า